เช้าวันหนึ่ง แสงแดดยามเช้าส่องรอดหน้าต่างบ้านไม้กลางทุ่งนา เสียงระฆังวัดดังขึ้นลอยมาไกลๆ จีจี้ลืมตาขึ้นแล้วรีบวิ่งไปหาพ่อโยกับแม่แนนทันที พ่อจ๋า วันนี้เสียงระฆังดังตั้งแต่เช้าเลย เกิดอะไรขึ้นหรอคะ
วันนี้เป็นวันออกพรรษาไงจีจี้ วันที่พระสงฆ์ท่านออกจากการจำพรรษา3 เดือน
วันดีแบบนี้เราจะไปตักบาตรกันนะลูก จีจี้จะได้ทำบุญรับแสงบุญด้วยไง
จีจี้ตาโตด้วยความดีใจ เธอช่วยแม่แนนจัดของใส่บาตร ข้าวต้มมัด ผลไม้ และขนมหวานที่เธอชอบ พ่อโยก็หิ้วสังฆทานชุดใหญ่ยิ้มอย่างภูมิใจ เมื่อถึงวัดเสียงสวดมนต์เบาๆลอยมา พระสงฆ์เดินเรียนแถวรับบิณฑบาตอย่างสงบ จีจี้ยกมือขึ้นไหว้แล้วค่อยๆวางอาหารลงในบาตรพระ จีจี้ขอให้คุณปู่คุณย่าที่อยู่บนฟ้าได้กินด้วยนะคะ
เก่งมากลูก บุญที่ทำวันนี้จะส่งถึงท่านแน่นอนค่ะ การทำบุญไม่ใช่แค่ให้ของ แต่คือให้ใจดีๆ และความตั้งใจที่อยากให้คนอื่นมีความสุข
เมื่อเราทำดี โลกก็จะส่งสิ่งดีๆ กลับมาเสมอ เหมือนแสงแดดยามเช้าที่สว่างทั่วท้องนาแบบนี้ล่ะลูก
จีจี้จะทำความดีทุกวันเลยค่ะ จะได้มีแสงบุญอยู่ในใจเหมือนวันนี้ ข้อคิดจากนิทาน การทำบุญไม่ใช่เรื่องใหญ่หรือเล็ก แต่สำคัญที่ทำด้วยใจบริสุทธิ์และแบ่งปันความสุขให้ผู้อื่น